สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ความลับของน้องแอฟ ทักษอร นะครับ ก็เธอได้บอกกับ ผู้สื่อข่าวที่สัมภาษณ์นะครับอยากมีคนดูแลคอยถามเหนื่อยไหม นะครับเปิดสเปคครั้งรักนะครับข้างรัก กงยูนะครับกงยูทำเอาแฟนๆ สุดว้าวนะครับ เมื่อนางเอกซุปตาตัวแม่แอฟ ทักษอร พัก เจริญพักสุขเจริญนะครับ ก็เผยมุมมองในวันที่ เปลี่ยนไปนะครับ อยากให้มีใครสักคนหนึ่งมาถามว่าเหนื่อยไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของน้องแอฟนะครับ และน้องแอฟก็ยังเปิด เผยนะครับเปิดเผยข้อความ ในใจว่านะครับหนุ่มที่ทำให้หัวใจ กระชุ่มกระชวยอีกครั้งก็คือสามีแห่งชาตินะครับ อย่างกงยูนะครับกงยูนั่นเอง ซึ่งแอฟเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะครับพร้อมที่จะเปิดใจแบบหมดเปลือกนะครับผ่านรายการน้องใหม่ ครับและมีคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับที่ถามน้องแอฟ เขาถามว่าสมมุติว่า กงยูต่อสายหาแอฟ แล้วชวนไปอยู่ด้วย น้องแอฟจะว่าอย่างไรนะครับ น้องแอฟก็หัวเราะยิ้มนะครับ ก็ตอบว่า จะรออะไรล่ะคะ และน้องแอฟก็ยัง ต่อคำว่าจริงๆแล้วแอฟก็ชอบโซจีซบด้วยนะ แต่ว่าเขามีแฟนแล้วนะครับเขาแต่งงานแล้วเหลือแต่กงยูนะครับ เหลือแต่กงยูนี่แหละที่ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าเขาจะแต่งงานได้ยังไงล่ะ แอฟยังอยู่แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อยากไปเกาหลีมากนะครับไปรับบทเป็น อาจุมมา อาจุมมานะครับ ก็ได้เห็นเขาเล่นซ้ำๆคนเดิมๆกันอยู่นะครับ ถ้าเราไปเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็คงจะดีนะคะ